ไม่มัด
ว้าว
สายรองเท้า
ไหลยาว
มัดแล้ว
นี่ทีมของเรา
ทีมใหญ่เลยนะต้น
ครับ
สวัสดี
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ครอบครัวเพื่อนนู่น
เ
เดี๋ยวคราวหน้าจะมากลาง
สุดยอดเลยครับ
ป้านั่งก่อน
จ้า
เดี๋ยวฝาก ไอ้ ซองทำบุญด้วยกัน
มันอยู่อย่างนี้มันสบายอยู่ตรงนี้แหละเมฆขึ้นแล้วเป็นจุดเป็นจุดเดี๋ยวก็ขึ้น
วันนี้ฟ้าเปิดมองไกลมาก
เฮ้ยต้องถ่ายรูปเลยโอ้วัดเปมาวันนั้นนี่ถ้ามากางเต็นท์
จุดกางเต็นท์ได้
เลยว่า
เอาคุณนั้น
เจ้าของสถานที่
ซองอะไรครับ
สถานที่เจ้าของ
ไม่ใช่
มาเราจะกางเต็นท์ครับยึดในนั้นเลย ก็ต่อไปนะต่อไปไป กางเต็นท์
ปืน
นั่งกินตรงนั้นได้สบาย
เมาโต๊ะตาย
ต้นวันที่ 1นี่มาแข่งมาวิ่งกับเขาไหมเนี่ย
เขาวิ่งข้างบนเหรอยาย
วิ่งข้างบนน่ะวันที่ 1น่ะไฟฟ้าถูกกลับอ่ะ
โอ้ มีค่าสมัครเลย
นี่ไม่ต้องเสียอยู่แล้ว
มีค่าสมัครมีอยู่แต่ถ้าเรามารีบๆก็คงไม่ได้สมัครหรอวะ
ไม่ได้เสื้อพร้อม
แต่มันไม่ได้เสื้อแค่นั้นแหละ
ต้องสมัครล่วงหน้า
ได้เสื้อ
ไม่เคยสมัครวิ่งเห็นตะโกนรอดไปทุกรายการ